โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแสดงฟีเจอร์ของ Windows 10 นะครับ Windows 10 เวอร์ชันใหม่นะครับวิธีการแชร์ผ่าน Nearby Sharing ครับ เป็นการแชร์ไฟล์ที่สะดวกและง่ายมากครับ ก่อนอื่นนะครับ Windows ท่านต้องเป็นเวอร์ชัน Windows 10 Windows 10 เวอร์ชัน Windows 10 เวอร์ชัน Pro 21 H1 ครับ ก็จะสามารถใช้วิฟีเจอร์นี้ได้ครับ วิธีการก็ง่ายมากครับนี้นะ อันดับแรกครับท่านต้องมีเครื่องคอมพิวเตอร์2เครื่องแบบนี้ครับ ที่แชร์หากันนะแบบนี้นะผมจะมีเครื่องนี้เป็นเครื่องส่งมาเครื่องนี้ครับ เอาเครื่องนี้ส่งมาที่เครื่องนี้ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการ เซตให้ทุกท่านดูครับ นี่อะไรเอ่ย โอเคไปก่อนโอเคนะครับ วิธีการคือมันอยู่ตรงนี้ครับ แถบเล็กๆตรงนี้นะครับกดจิ้มไปเลยครับตึ้ง มาสิจ๊ะ มาแล้ว ตรงนี้ครับ นี่ครับ Nearby Sharing เนี่ยนะครับเรากดแชร์ไปเลยครับ นี่คือ on แล้วนะครับ on แล้วต่อไปนะครับต่อไปเราก็มาทำในเครื่องคอมนะครับผมจะแชร์เครื่องนี้มาเครื่องนี้ครับ โอเค ผมขอตั้งปึ๊บแบบนี้ โอเคครับผมทำการแชร์ ตัวไฟล์ เอกนี้ครับนี่ครับคลิกขวาครับ โอเคเราไปดูใกล้กันเนาะ เลือกแชร์นะเห็นไหมเลือกแชร์ เลือกแชร์ครับปุ๊บ นี่ฮะมันจะขึ้นตรงนี้ขึ้นมา กดเลยนะครับ คือเครื่องนี้แหละครับนี่คือเครื่องนี้นะครับ เราเลือกแชร์ตึ้ง เราทำการส่งไฟล์มารอสักครู่นะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาใช่ไหม เราทำการกด save นะครับ save เรียบร้อยนะครับก็จะอยู่ที่ตัวเดสก์ท็อปนะครับ นี่ กำลังมา ก็จะส่งข้อมูลแบบนี้นะ เรียบร้อยนะ สามารถเปิดได้นะครับอยู่ที่ดาวน์โหลดนะ นี่ครับดาวน์โหลด สามารถส่งวิดีโอได้นะครับ ไฟล์วิดีโอได้ทุกอย่างครับ โอเค ผมทำการลองส่งวิดีโอดูนะ ตัวนี้ผ่าน Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวหาวิดีโอก่อน โอเค ต่อครับ สมมติผมส่งไฟล์วิดีโอตัวนี้ครับนะ ปุ๊บ โอเค พอทำการคลิกขวา แชร์ ปุ๊บ ก็มันตรงนี้ต่อ มานะ กดเซฟแล้ว ก็ข้อมูลกำลังวิ่งมา ข้างบนตัวข้างบน ตัวนี้ไฟล์ประมาณ 36 เมกนะครับ ถือว่าการ transfer ผ่าน Wi-Fi มันก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ โอเค ระหว่างรอครับ มาดูวิธีนะครับ คือการแชร์ไฟล์เว็บไซต์นะครับ บน Microsoft Edge นะครับ ต้องใช้ Edge เท่านั้นนะครับ ใช้ Edge นะครับ นี่นะครับ ท่านสามารถจิ้มที่ตรงนี้ได้ครับ More นะครับ ที่แชร์ครับ นี่แชร์ ไม่มีปรินเตอร์ขึ้น มีเครื่องคอมขึ้นมาแบบนี้นะ เรากดแชร์มาอย่างนี้นะ เรามาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราลองปิดตรงนี้ดูก่อนเนาะ เสียเวลามาก ก็จะค่อยๆมาเนี่ย มันถือว่าช้านะ กดแชร์ เห็นไหมครับ มีเพื่อนแชร์มาแล้ว มันเป็นลิงก์แบบนี้มานะ กด Open นี่เรียบร้อยครับ เป็นเฉพาะ Edge ใช้เฉพาะ Edge นะครับ เครื่องอื่นไม่ได้นะ ผมใช้ ลองเข้าเว็บไซต์นี้ครับ โอเค ผมลองกดแชร์ดูนะ โอเคครับ เหมือนกันเป๊ะนะ ลองเข้านั้นดูนะ
Take flight.
โอเคกดแชร์ครับ ก็โอเคครับ ตัวนี้มีเฉพาะ Microsoft Edge นะครับ ตัว ของอย่าง Firefox แบบนี้ไม่มีนะ Firefox นี่ไม่รองรับนะครับ Google Chrome ด้วยนะครับ ลองดู ก็ ไม่ได้มีฟีเจอร์นี้ครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆครับเอามาฝากครับวันนี้นะครับวิธีการแชร์ข้อมูลแชร์ เว็บนะครับ ผ่านตัว Nearby ครับ แล้วก็ทำการปิดนะครับ ก็จะไม่เจอ ตัวนี้นะครับ ก็ปิดไปเลยครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะ